ออไอ้ในแ่้วนี่เราอ่วนใส้ลงใส่ซักคนนี้ออนมน,นี่ให้ก <ตา S 1> ินคนละปองเนาะกินคนละปองเลยนี่เออจะนั่นแหละเออนึ่งข้อหนึ่งข้นี่งข้อนึ่ยังงั้นไห ก็แช่บอลวันก็จะแบ่งขนมมาแดนเชน้องเนาะขนมมาเพื่อวันที่จะมีที่ว่าเด็กน้อยหลายเนาะมาก็มันมีที่หน้อยแต่เมื่อเบื้องลายฮะก็จะได้ขนมมาเพื่อเนาะเป็นจะได้แซ่บบ่โนมันแซ่บหวานบ่หวานอ่านเาะขนม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดทุกคนเนาะก็เมื่อนี้บ่าวอ่อนก็ได้เดินทางมาถือว่ากับเบลลี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถึงว่าเมื่อนี้ยเบลลี่เป็นกาะจะได้นําเอาข้าวสารมาหมอบไปกับน้องชายซักอ่ะเนาะเมื่อนี้บ่าวอ่อนก็ได้เดินทางมากับเบลลีเนาะถืงว่าเบลลี่เป็นกาะกาลังถือว่าจะเอาข้าวขึ้นเมื่อเนาะบ่าวอ่อนก็ไม่ได้นไม่ยุ่งห่มจนไม่เลยพี่น้องเนาะเพราะว่ายุ่ทางมันห้อนพี่น้องเนี่ย แดดแห้งแห้งพี่น้องนี่เนาะก็ได้มาอยู่โฮมต้นใหม่นี่เนาะก็ลมพัดเย็นดียุ่เนาะพี่น้องเนาะโอเคไปพี่น้องเอาก็เาไปติดตามมาสมพร้อมกันเลย พี่น้องเนาะเราเดือก็เดินเงีก็ได้ขึ้นมาหอดที่ว่าเกลือนของสายซักเนาะบอกก่อนที่ได้น้ำผ้าทำส้มนี่บางจุดกล้วยือเกาพี่น้องเนาะนี่ที่ยามาชุดเหลีวนี่ก่อนท่านี่ฝนก่อได้เสียหนาหมดหมอดยางเลียดเลยเนาะส่วนกล้วยของน้องซักกับน้องไทยพันปูพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเห็นธงไทยธงหน้าเขียวสวยสดงดงามเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางใด้นานในก็จะเป็นทีทางบาบลีก็่ลนลเพื้นก็จะได้รวมกับน้องซักน้องไทยพี่เนาะนี่เขาวสารกับเคหนุ่มพี่น้องเนาะเดี๋ยนี้ทางบาบลีพันก่อนจะได้มอบเป็นข้าวสารนะครับทางน้องสายซักน้องไทยเป็นปฏิบัติเนาะ สบายดีเนาะสบายดีสบายดีสบายดีก็ใั่ถ้าผมยาวบนตัดผมเร็วใชยผมมีคนตัดเออผมมีคนตัดผมใหม่เนาะพี่น้องเนาะผมคนเหมืนยาวเน่าเหมืนเนาะหัวหมอเสิเข่าหงเย็นเลยก็เป็นไก่สิเข่าหงเยนแล้วเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้มันปลอกเข่าเนาะปลอกเข่าที่ เาเรียกไม้เนาะโดยประกอบเาเรียกไม้ก็น้องเนาะก็คือน้องซักเนาะที่ว่ามือนั่นที่ว่าไอ้ได้มาเดินทางมาเนาะมาเฮือนก่อนวามานจบที่อุทัยจุเฮือนผู้เดียวเนาะพ่อแม่กับอยู่เนาะแล้วก็เดินทางมันจะไา้เดินทางไปเทิงรันเนาะสิบก้าบันก่อนเลยเธอเห็นน้องซักกับน้องเป็นอยางเนี่ยงดีน้องแสงดีเนาะยางก้าบานเนาะดูนะ กับู้ดีไอ่ได้ลงคลิปไปเนาะก็ได้มี้คุณยายใจบิดบุญ FC ของเาวลี่ทางฟังไทยเนาะเพิ่นก็นสิดูสงสารทางน้องสายซักนี่เพิ่นก็ได้ฝากเงนินมาให้เาวลี่นี่ซื้อข้าวให้น,อน,นอ้องเนาะก็คือข้าหนึ่งก็ชอบนี่เนาะนะมื้อนี้บลล์อ่อนกับเาวลี่อะไ้ขึ้นมาหาน้องสายซักติมอีกเนาะเอามื้อนี่เราพ่อกับแม่บ่อยู่อ่วพ่อไปยังน่ะไปบัลท์การ์เนไปบ้านตะแกาไปเฮ็ดหยังน่ะ ไปบคนตายโอ้แค่น้องพบคนไปเบิ้ลตี๋ว่าพี่น้องคนเสียเนาะพี่น้องเนาะไปเรืองดีเรืองเย็นก็าบอกเนาะพ่อแม่ด้วยแม่ไปทางแม่ไปเชียส่วนมากเลยแม่ไปเสียส่วนมากเลยแม่ไปไปจ้างอยู่อยู่อยู่เทีบ้านเนาเนี่ยไปจ้างเป็นเป็นมือเลยอ่ะมือหนึ่งตะไรก่อน เมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งเชียหย่าสวนเมื่อหนึ่งสิบพันชาวพันเอาขนออกไดรับจ้างเชียญหย่าสวนเมื่อหนึ่งสิบพันชาวพันนอกได้ได้เงินมาแม่ได้เงินมาแม่ไปซื้อเนี่ยก่อนไปซื้อข้าวไปซื้อข้าวและเมื่อนั้นที่ว่าไอ้เด็กจอบน้องนี่แม่แม่น้องไปขายน้องเด้ขายบอกเมื่อนั้นได้ขายได้ขายได้คายได้จักพันเมื่อนั้น มาได้แต่สิบพันได้๋ยวสิบพันมาซื้อเข่าดซื้อเข่าได้จักโลได้โลหนึ่งโลหนึ่งเป็นยังสองพันมันซื้อกระปุกสองพันซื้อกระปุกโอ้พี่น้องเนาะเมื่อนั้นกระปุกอามาให้อุทัยกินบอกเมื่อนั้นให้อุทัยได้กินบอกกระปุกเมื่อนั้นได้นองซักไม่กินได้กินเนาะอ๋อพี่น้อง มือหนังก็เป็นตาสงสารเพื่นหลายเนาะที่ว่าเรายช้ซักเพื่นนึงกินแล้วก็แบ่งแบงไว้ที่ว่าไม่เนองไทยเพื่นแค่เนาะก็เม็ตาสงสารเพื่นหลายเนาะเพิ่นจะกินเพิ่นก่อนดึกถึงที่ว่าน้องอยู่เพื่อนผู้เดียวเนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้น้องเพิ่นกินเนาะเดี๋ยวนี้ที่ว่ามันพ่อแม่กับผู้ยูเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโดนยูแต่สามมเนาะเนี่เนาะแล้วเมื่อเนี่ยกินข้าวแล้วบอกซักกินข้าวเศร้าฮะกินแต่ข้าวเศร้า ข้าาวยยังกินข้าวซายข้าวข้าวเส้าข้าวซายนั่งบุกินโดนเป็นยังคือบุกินเ่ะยังบม่อยากกินยังบม่อยากกินเธอโดยอ๋อถ้าคุณนายกินแต่ข้าวเส้าเนาะนั่งข้าวซายบุกินแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเพรอยากกินแต่เนาะก็คือว่าเนาะเมื่อนี้ยไอ่ได้ถือโอกาสนี่มากว่างงานกับบาวลีก็ไอ่ก็บ่มีอยังเนาะเพราะว่าไอ่ก็จะเข้ามาหาน้องเนาะเพราะว่านี่ยไอ่ก็ไเลยนมใหม่เนาะนี่จะเป็นนม กุกุ้เนาะอะมบไปครับซักกับน้องบุไทยพอนะเนอาให้น้องกินมันด้วยซักเจ้าคนละปองเลยเอีกรอบอิกสองออสร้างบ่จิกังขางมันเด็กจีกขานี่นี่อาไอ้ในนี้เปาอวางใสน้องใสยซักคนนี้

ก็จะมาหวังจะแดกขนมมาแดนสนองเนาะขนมมาเพื่อหวางที่จะมีที่ว่ามีเด็กน้อยหลายเนาะมาก็มันมีที่น้อยแต่เมื่อเบื้องลายนะก,ก็จะได้ขนมมาเพื่อน<ะ>เน,นาะเป็น,น,นจะได้แซ่บบ่โนมันแซ่บหวานบ่หวานอ่านขนมฮะขนมจะไดกขนม อ้าวขอบใจแด่เนาะขอบใจนี่ก็สิแสกขนมนะครับเนาะอ่านี่ก็ยังมีน้องหน่อยแถวนี้อยู่เนาะน้อยขนมขอบใจอ่ามืดเลยน้องเนาะท่านั้นมันต่องแสงแล้ะขอบใจพ่อแ่ฮะนี่ โอเคเนาะมีแ้วแบ่งปันนำใจกันแปพี่น้องนะอเนาะกาขึ้นเนาะหลักจากสิวาดิบะวันแด้วานมแล้วก็ขนมนะครับตงสายซักเราเนี่ยบะวันก็ได้ธวามีเป็นนี่เนาะเป็นเกนผักเกนผักกาดเกนมกอื้เอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีมักทั่วเนี่ยทั่วฟักเงาเนาะกาจะมี มัดคว้าเบอร์ทัว,ทวนี่นนเอาเนาะแถวมักใสขว่ชิ้นหมูชิ้นอย่างนั้นเนาะเราก็จะมีสาลี่ได้พี่น้องนี่สาลี่สาลี่หวานหอมเนาะนี่สาลี่หวานก็คือเนาะจำนวนนี่เบาอ่อนจะได้น้ำมาบใหม่ทางน้องสายซักกับนองอุทัยอ่นปุ๊บน้อพี่น้องเนาะนี่น้องสายซักก็คือเนาะวันนี้ไอ้ก็ได้เอาที่ว่าเป็นแกน,น,นสาลี่เนาะ ยก็มีแกนพักเด้แกนมักือแกนมักถั่วได้เนาะยมาหมอกให้กับน้องกับน้องอุทัยเด้อยแล้วก็ให้เสียหญ้าอมแอีมตามเฮือนนี่นะเนาะวอนสวนบ่ได้ว่างแล้วก็ปลูกใส่เด้อดสาลีเด้อยสร้างสร้างปลูกอยู่ที่สร้างสร้างอ่ะยปลูกมังื้อมังหันกับปลูกมันได้อที่อ่ายไม้เด้อลเเอยหลังจากปลูกแล้วก็บล็อกบล็อกพอไปตัดไม้เม็ดหัวเด้อยขั้นเม็ดหัวตัว แม่ตัวหยังตั้วงัวตั้วควายสิมากัดเฮาสิบ่ได้กินเด้อโดยพอมาก็บอกพอว่าก็บอกให้ตัดตัดไม้มาล้อมหัวใหปลูกันนีหเด้อดปลูกสาีปลูกมักถั่วงก็ปลูกหมดปกบกเป็นนานก็หวานโดยบกเป็นนานหวานแล้วก็บกพอไปตัดไม้เม็ดหัวเด้อน้องสักเด้อโดยอเนาะแซ่บสิบขนมกไทยแซ่บแซ่บ เอาคันพัชชันลายเสด็จเลยตัวกลับก่อนเด้อร์ด้วยลามือหน่าอาร์ซิ่เขามายามไม้เด้อด้ยเอากรับก่อนครับก่อนโชคดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายใช่บาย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 เอากรับก่อนโชคดีโชคดีด้วยเกเคสนาองไปเป็น้องเนาะสำหรับการเขามาเที่ยมยามต้องซักซักเพิ่มเติมอีกเนาะ กะคือมื่อเนี่ยบ้าอ่อนก็ได้มาห่วมงานกับบ้าลีเนาะซึ่งว่าบ้าลีเพิ่นก็จะได้นำเอาข้าวสารมามอบไปกับน้องสายซักเพิ่นตื้มเนาะก็ที่ว่าบ้าอ่อนได้ลงคลิปที่ว่าน้องสายซักหันกับน้องไทยหันแล้วกับน้องเพิ่นนันเนาะในยางผ่านมาที่ว่าเพิ่นนั่นก็บ่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้วบ้าอ่อนก็เลยนำผ้าสองไอ้น้องไปกินที่ว่าเป็นข้าวปุ้นเนาะก็คือได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็สงสารทางน้องสายซักเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ ฝางเงินไม้ก,กับบาลลีนมาซื้อเขาไม้ก,กับน้องชายซักเนาะมันนี้บ่าวอ้อนก็ได้เดินทางมาของ,งานกับบาลลีเน,นาะฉะนั้นบ่าวอ้อนก็ได้เขามาอัปเดตทุกปีให้น้องคนไทยมุมง่งมั่นเนาะเดี๋ยวฮัฟได้เห็นน้ำกันเนาะก็คือเที่ยว์ฮัวน้ำกันได้เพื่อนพี่น้องเนาะน้องชายซักมันก็จะได้ออกไปที่ว่าน้าเมย์เนาะก็ชือว่าจะโชคพักหักน้องมาขายเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะแต่ซึ่งว่ามันนี่มากก็บริจาคเป็นเมย์ทางเมย์มันก็จะได้ไปรับจ้างรับจ้างเสียน่ญส่วนมักเดือยเนาะ ก็คือมืมหนึ่งเลยสาวพันกิฟไปพี่น้องก็เป็นตาสงสารผู้หลายเนาะทางพอผนขอบระยู่พอผนขอจะไปหัมงานหัมงานศพอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะก็โอเคไปพี่น้องสำหรับคนนี้ยเบาอ้วนก็สิได้เอาไว้ซัมนี้เราเคยพบกันตหมาในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดเลยยูใส่ครัก็คอยติดตามมาชมเลยกันร้งใจกันต่อไปพี่แม่พี่น้องเนะาะทางว่าทา่านผู้ชมท่านใดผู้หญาจะบ่นท่านใดแด่เขามาบสมคลิปนี้คลิปนี้แล้วเนะาะทางว่าเมตตาสงสารอยากบริจาคสร้ยเหลือ ทางครอบครัวของน้องสายซักเพิ่นตืมอีกก็สามารถได้ตัวพอพันธุ์มาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆทุกทานที่บริจาคมาเนาะพี่พี่น้องเนาะโอเคเพี่น้องสําหรับคลิปน,นี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปซ้ํานี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง